สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง ยินดีต้อนรับสู่ซีรีส์ใหม่ล่าสุดของเรา ที่จะพาคุณไปสร้างรากฐานของความแข็งแกร่งที่แท้จริงกันนะคะ เมื่อพูดถึงคำว่ากล้ามเนื้อ ภาพแรกที่หลายคนนึกถึง คงจะเป็นหุ่นล่ำๆของนักเพาะกาย หรือซิกแพคสวยงาม แต่ถ้าดิฉันบอกว่า นั่นเป็นเพียงแค่ผลพลอยได้เล็กๆ เท่านั้น และแท้จริงแล้ว กล้ามเนื้อคืออวัยวะที่สำคัญที่สุดชิ้นหนึ่ง ในการควบคุมสุขภาพองค์รวม และชะลอวัยของคุณล่ะคะ วันนี้เราจะมาพลิกมุมมองเรื่องกล้ามเนื้อกันใหม่ทั้งหมดค่ะ กล้ามเนื้อไม่ใช่แค่องค์ประกอบเพื่อความสวยงาม แต่มันคืออวัยวะเผาผลาญหรือ metabolic organ ที่ใหญ่และทรงพลังที่สุดในร่างกายของเรา ลองนึกภาพตามนะคะ เมื่อเราทานอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตเข้าไป ร่างกายจะย่อยมันให้กลายเป็นน้ำตาลกลูโคสในกระแสเลือด และกล้ามเนื้อนี่แหละค่ะ ที่ทำหน้าที่เหมือนฟองน้ำขนาดยักษ์ คอยดูดซับน้ำตาลเหล่านั้นออกจากเลือด ไปเก็บไว้เป็นพลังงาน ดังนั้นยิ่งเรามีมวลกล้ามเนื้อมากเท่าไหร่ ฟองน้ำของเราก็ยิ่งใหญ่ขึ้นทำให้สามารถจัดการกับน้ำตาลได้อย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยป้องกันไม่ให้น้ำตาลในเลือดสูงเกินไป ซึ่งเป็นต้นตอสำคัญของภาวะดื้ออินซูลิน และโรคเบาหวานประเภทที่ สอง เลยค่ะ นอกจากนี้กล้ามเนื้อยังเป็นเหมือนเตาเผาพลังงานที่ใหญ่ที่สุด ยิ่งมีมากเท่าไหร่ อัตราการเผาผลาญขณะพักของเราก็จะยิ่งสูงขึ้น หมายความว่าเราจะเผาผลาญแคลอรี่ได้มากขึ้น แม้ในขณะที่นั่งเฉยๆค่ะ การทำความเข้าใจบทบาทที่แท้จริงของกล้ามเนื้อ ที่นอกเหนือไปจากความสวยงามนั้น คือการเปลี่ยนกระบวนทัศน์สู่การดูแลสุขภาพที่ลึกซึ้งและยั่งยืนยิ่งขึ้น และการนำพาคุณผู้ฟังไปสู่ความเข้าใจในระดับที่ลึกซึ้งนี้ ก็คือภารกิจที่พวกเรา HealthDeeStory ภูมิใจนำเสนอเสมอมาค่ะ แต่มีศัตรูเงียบตัวหนึ่งที่คอยกัดกินอวัยวะสำคัญชิ้นนี้ของเราไปในทุกๆวัน โดยที่เราไม่รู้ตัว มันมีชื่อว่า ภาวะมวลกล้ามเนื้อน้อย หรือซาโคพีเนียค่ะ มันคือกระบวนการสูญเสียมวลกล้ามเนื้อตามธรรมชาติ ที่สามารถเริ่มต้นได้ตั้งแต่อายุ สามสิบ ปี และจะเร่งความเร็วขึ้นเมื่อเราอายุมากขึ้น การสูญเสียนี้ไม่ได้ทำให้เราดูไม่กระชับนะคะ แต่มันหมายถึงเตาเผาพลังงานที่เล็กลง ฟองน้ำดูดซับน้ำตาลที่หดตัว และที่สำคัญคือความแข็งแกร่งที่ลดลง ซึ่งนำไปสู่ความเสี่ยงในการหกล้มที่สูงขึ้นในวัยเก๋า และทำให้การฟื้นตัวจากอาการเจ็บป่วยช้าลงอีกด้วยค่ะ ข่าวร้ายคือ สิ่งนี้เกิดขึ้นกับเราทุกคน แต่ข่าวดีที่สุดคือ มันไม่ใช่กระบวนการที่เราต้องยอมจำนนค่ะ เราสามารถต่อสู้และเอาชนะมันได้อย่างแน่นอน แล้วนอกเหนือจากกล้ามเนื้อที่เป็นเตาเผาพลังงานแล้ว โครงสร้างที่เป็นเหมือนธนาคาร เก็บแร่ธาตุและเป็นที่ยึดเกาะของกล้ามเนื้อล่ะ มันมีความสำคัญอย่างไร มารู้จักกับอีกครึ่งหนึ่งของร่างทองคำของเราในตอนต่อไปนะคะ